ตอนนี้9โมงเศษๆนะครับ ยายยิ้มเริ่มต้นออกเดินทางออกจากบ้าน ระยะทางจากบ้านไปวัดที่ตีนเขานั่นก็ประมาณสัก7กิโลแต่ว่า7กิโลนี่ไม่ใช่เส้นทางที่ราบเรียบนะครับ7กิโลก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นถนนลูกรังแบบนี้ไปเรื่อยๆ มีเนินขึ้นลงมีก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยอยู่ตามทาง ไม่ต้องเป็นคุณยายยิ้มหรอกครับสำหรับผมเองเส้นทางแบบนี้ก็เดินไม่สะดวกนะครับ ถ้า ไม่มีพลังใจไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแล้วผมเชื่อว่าการจะเดินจากบ้านลงไปทำบุญแบบนี้นั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ยายแล้วอย่างไปวัดไกลๆอย่างนี้มีท้อบ้างไหม
ไม่ท้อค่ะ
แล้วทำไมไม่ท้อบ้างล่ะไม่
ไม่ท้องั้นเหรอหมายไม่ท้อเหรอ
ทำไมไม่ท้อบ้างเดินไกลๆอย่างนี้
ก็เหนื่อยก็ยังเนี่ยเนาะ
พอเหนื่อยก็หยุดเอา
ค่ะเหนื่อยก็ยังไปอีก
ครับ ไม่คิดว่า ไม่สวดมนต์ทำบุญอยู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
สวด
ทำไมต้องมาวัดด้วยล่ะ
อยากจะเจอเนาะทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะเห็นพระไม่ว่าพระตรงไงอะเนาะเห็นเข้ามันทุกตาทุกใจค่ะ
อ๋อครับ
ถึงไม่ได้ไปใส่บาตรก็เหมือนกันเนี่ยถ้าพระผ่านกายไปมาจะดีใจค่ะ
อืมครับ
จ้า
อันนี้มันก็เลยทำให้มีกำลังใจอยากจะออกมาวัดทุกๆวันพระนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เดินแบบนี้ยายมีนั่นไหมว่าต้องเดินให้ถึงตอนกี่โมงเดินให้ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้า
ไม่กะเนาะ
ค่ะจ้ะถึง
ไปเรื่อยๆเหรอ
ค่ะ จ้ะ
ตามแรงใช่ไหมไปเท่าไหนเท่านั้น
ขอ จ้ะจ้ะจ้ะถ้าเหนื่อยก็ยังเนาะถ้าไม่เหนื่อยก็เรื่อยๆไปเนาะ
อืมครับ
ค่ะจ้ะ
เอาแล้วอย่างเวลาเกิดช่วงหน้าฝนมันเป็นโคลนเป็นเลนยายทำยังไงล่ะ
ก็ต้องค่อยๆโยงไปค่ะ
ค่อยๆไปเนาะ
ค่ะค่อยๆไป
เดี๋ยวเส้นทางข้างหน้าตรงนี้น่าจะยากขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางขึ้นเนินจะบอกว่า ถ้าเป็นรถนี่ก็ กำลังค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เหนื่อยยัง
ยังไม่เหนื่อยค่ะ
ยังนะ
จ้ะ
โอ้ ผ่านด่านสำคัญมาได้ <laughs>
<laughs> ก็อย่างนี้ก็ยังไม่นึกว่าลำบากหรอกเนาะ
อืม
พายไอ้ที่ยากๆมามันยากกว่านี้
อืม
ค่ะ
อันนี้หมูหมูนะ
<laughs> จริงๆจริงๆอยากนึกงั้นเถอะเนาะ
<laughs> แสดงว่าคนเรานี่หัดลำบากไว้บ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ
ไม่
เนาะ
จะตักกระต้นมือเนาะ
อืม
ไปปลายมือยังยายจะได้แข็งแรง
อืม
จ้ะถ้าหาอย่างเงี้ยเขาท้อเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ถ้าเขาเคยสบายมาแล้วมาให้อย่างยายเขามาไม่ได้เขาเชื่อเขาเหอะเนาะ
อืม ครับอยู่ลำบากหน่อยนี่ยังเวลาลำบากนี่ยังรับมือไหวใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
อืม
คิดว่ายายเนี่ย ใครจะว่านรกยายก็คิดว่าสวรรค์ของยาย
อา
เขาว่าเขาก็ด่าให้เนาะ
เอาใครจะว่าลำบากยังไงสำหรับเรานี่ก็สวรรค์นะ
ค่ะ
อืม
คิดงั้นแล้วเนาะ <laughs> จริงๆพูดจริงก็
ครับ
พูดจริงเนี่ยนะออกจากใจจริงๆนะ
อืมครับ
แต่หาก็พูดหลอกๆหรือว่ากลับไปเร็วเนาะ
อืม
จ้าจ้าอย่างนี้พูดจริงๆ
แสดงนรกสวรรค์นี่อยู่ที่ใจสินะ
จ้าจ้าใช่
ใครจะว่าหนทางลำบากอยู่กินลำบากอัตคัดยังไง
ค่ะ
ถ้าใจมันไม่ลำบากก็ไม่ลำบากเนาะ
<laughs> พอทนได้อะเนาะ
อืม นี่เดินมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ เดินมาได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆได้ยายยิ้มก็จะมาพักกลางทางอยู่ที่ ใต้ต้นมะขามตรงนี้นะครับเหนื่อยยัง <laughs>
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
<laughs>
แต่วันนี้ถือว่ายังสบายไหมยายวันนี้ไม่ค่อยร้อนเนาะ
ไม่ร้อนนะเนาะ
แล้วอย่างหน้าฝนเดินเดินมาแล้วฝนตกทำยังไงล่ะ
เปียกไป
ก็เดินเปียกไปเหรอโอ้
<laughs> หลายครั้งแล้ว
แสดงมาทำบุญทีก็ ต้องลำบากเหมือนกันเนาะมาทำบุญทีละทีเนาะ
เขาว่าไงทางโลกทางตะวันโลกเขาว่างั้นเนาะทางนรกก็เอี่ยมเขาว่า
<laughs>
<laughs> ก็เชื่อเขา
แสดงว่านี่ทางไปสวรรค์ที่นี่นะ
ค่ะ
นี่จำไปได้เลยนะครับ ยายยิ้มบอกอะไรนะ
<laughs>
ทางสวรรค์นี่จะรกหน่อยนะครับแต่ทางไปนรกนี่จะเลี่ยมเลยนะฮะเรียกว่าไปนรกนี่ง่ายกว่าไปสวรรค์
จ้า ง่าย เขาว่างั้นนะ
<laughs> อ๋อนี่ศาลานี่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมยายอ๋อนี่แล้วนะ ถึงวัดแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านั้น
ย่า
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูกำลังทำกับข้าวกิน
จ้า
ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะย่าเชิญตรงโน้นเลยนะคะไปนั่งอยู่ศาลาอุ้ยคิดถึงคิดถึงเก่งจังเลย
เดี๋ยว
หมดยังครับผักกาดดอง
ยัง
เหรอ
กินทุกวัน <laughs> กินทุกวันนะก็ยัง
นี่แสดงว่าวันพระเดินมานี่ไม่เคยขาดเลยเหรอครับ
วันพระเขาจะมาทุกวันพระแหละ
เหรอ
จ้ะ
นี่คนแถวนี้ก็รู้หมดเลยครับถ้าเจอยายยิ้มเดินลงมานี่ก็คือวันพระเนาะ
รู้จักกันหมดแหละ
พอมาเจอพระนี่ชื่นใจเลยสิ
ชื่ นใจหายเหนื่อยอ่ะ
หายเหนื่อยเลยนะ
อาจารย์แล้วเรานอนที่นี่เนาะ
ครับแล้วยายก็ค้างที่นี่คืนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เวลามาทำบุญนี่ยายหวังอะไรไหมอยากได้อะไรอีกไหม
ไม่อยากได้อะไรแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
อืม
จ้าไม่เอาอะไรแล้ว
อืม
ที่บอกของโกง อย่างอยู่ก็ จิตก็วิญญาณยายนะ
อืม
นอกนั้นบริจาคหมดแล้วร่างกายยายก็ไปบริจาคแล้วทุก
อ๋อบริจาคร่างกายแล้วด้วยเหรอ
จ้า
อ๋อ
บริจาคแล้ว
อืม
หมดแล้ว
แล้วทำไมล่ะทำไมถึงอยากไปบริจาคล่ะ
ก็ยากมากชาตินี้ยากมาก
อืม เหรอ
เป็นอาจารย์เขามั่ง <laughs> พวกหลาน ย่า ย่าจะไปบริจาคไหมแล้วเขาขุดดินฝังเขาเอาอะไรแช่แล้วเขาบอกว่า
อืม
ช่างเขาช่าง
เออไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ
ว่างั้น ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวเลยเหรอ
อยากจะเป็นอาจารย์ไง
<laughs>
<laughs> จ้า แล้วเขา จะรับไม่รับยายก็ยังไม่รู้นะ
อืม
เขาในที่เขามี หนังสือมาให้นะ
อืม
การปฏิบัติเขามากที่เขาจะรับมันเนาะ
ครับ อืม
ของแห้งเขาก็ไม่เอาโรค
อา
อะไรอะไรเขาไม่เอาทุกอย่างแล้วเนาะ
อืมอืม
เขาในวิทยุเขาบอกว่า คน4,000 คนรับได้6 คน
โอ้
มันน้อยนักยายจะไงคุณรู้นี่
กลัวเสียดายด้วยเดี๋ยวกลัวไม่ได้เป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยเหรอ
<laughs> จ้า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 
อ๋อเหรออืม
เดี๋ยวหากไม่ได้เป็นก็มาเผาทิ้งเปล่าๆเนาะ
อาครับ
จ้า จ้ายายนี่จะถูกเผาหรือถูกหนอนกินยายก็ยังไม่รู้
อ๋อเพราะอะไรเพราะอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อา
ค่ะ ค่ะ
คือแบบเดี๋ยวเป็นอะไรไปแล้วไม่มีคนรู้
แล้วก็ หลายวันเข้าเนาะหลายวันเข้าก็หนอนก็จะกิน
อืมอืม อืม
บอกพูดจริงๆนะไม่ใช่บอกพูดอย่างนั้นอย่างนี้นี่มาคิดแล้ว
อืมอืม นี่เวลาพูดถึงเรื่องความเป็นจะเป็นความเป็นความตายอะไรนี่ไม่กลัวเลยเนาะ
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วเหรอ
ค่ะ
อืม
พูดผิดกลัวเหมือนกัน
<chuckles>
ถ้าหากว่าตายบริสุทธิ์ไข้หนาวอะไรไม่กลัว กลัวยุคตายอุปสรรคอะไรอื่นๆ
อา อืมอืมแต่ถ้าสมมุติว่าได้ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยนี่ก็ยิ่งดีใหญ่สิใช่ไหม
ค่ะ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  <laughs> ก็คงงั้นเนาะ
<chuckles>
สังฆานาภุปโลกปยังวิวันไทย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
หลวงพี่ครับนี่ปกติเวลา โยมยิ้มมาวัดก็จะ หลวงพี่จะคอยดูแล
ก็อย่างนี้แหละ
หาที่นอนหมอนมุ้งให้เงี้ยนะครับ
อย่างนี้แหละ โยมเขากลัวบาป <laughs> ไม่ต้องกลัว
กลัวบาปนี่ยังไงครับหลวงพี่
อ๋อโยมยิ้มเขากลัวบาปพระ <laughs> ปูที่นอนไม่บาปหรอกโยม ก็มาคอยดูแลกันอย่างนี้แหละ
ทำไมครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวีบูรพา Official นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ